ตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยครับโอ้โหโรเบโต เดแซบี้กุนซือของมักเซครับ อวยสุดๆนะสำหรับไม้เขียวเมสันกรีนวูดดีพอถลิงบัลลงดอร์ในอนาคตนะครับถ้าฟอร์มแบบนี้ โรเบโต เดแซบี้ผู้จัดการทีมของมักเซครับออกมาแสดงความเห็นอย่างกล้าหาญว่าไม้เขียวเมสันกรีนวูดตอนนี้อาจจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ในอนาคต อดีตแนวรุกลูกหม้อของแมนยูในวัย 24 ปีอย่างกรีนวูดกำลังทำผลงานสุดยอดในฤดูกาลนี้กับทางมักเซนะครับโดยยิงไปแล้ว 13 ประตูในทุกรายการโหดมาก ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งยิงเพิ่มอีก 2 ประตูในเกมที่มักเซเอาชนะแซงชิลัวไป 3-2 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับหนึ่งในนั้นคือลูกยิงสุดสวยไขว้หลังแล้ว ล็อกหลบตัวประกบนะก่อนปั่นด้วยซ้ายเข้าเสาไกลอย่างสวยงามนะครับ ฟอร์มอันโดดเด่นเนี่ยทำให้เขาได้รับคำชื่นชมจากโรเบโต เดแซบี้อย่างมากนะครับ เดแซบี้ก็พูดถึงกรีนวูดเขาบอกว่า ผมเห็นเขาทุกวันเขามีศักยภาพที่สูงมากผมไม่เห็นผู้เล่นคนอื่นในยุโรปที่อยู่ในระดับเดียวกับเขาเขามีศักยภาพที่จะคว้าบัลลงดอร์ได้อยู่ที่ว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อมันหรือไม่ จากคุณภาพที่ธรรมชาติและพ่อแม่ของเขาให้มาเนี่ยผมคิดว่าเขาสมควรได้รับบัลลงดอร์ ผมอยากให้เขามีความสม่ำเสมอมากขึ้นผมรู้ว่าเขาต้อง pressing ให้เข้มข้นต้องจัดการกับบอลให้ดีนะเวลาที่ทีมมีปัญหาเนี่ยไม่เสียบอลง่ายๆแต่เก็บบอลไว้เพื่อพาทีมดันขึ้นไปข้างหน้าเพราะเขาเนี่ยมีความสามารถทำได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคำชื่นชมของทางกุนซืออย่างโรเบโต เดแซบี้บอกว่า โอฟอร์มแบบนี้แหละนะที่ดีพอจะพาไปถึงเขาเนี่ยถลิงบัลลงดอร์ได้ในอนาคตสำหรับไม้เขียวเมสันกรีนวูดนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มสม่ำเสมอนะช่วงนี้ฟอร์มดีจริง ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับตอนนี้แล้วฟอร์มเก่งทั้งสองเท้านะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ โอ้ฟอร์มดีครับสำหรับไม้เขียวเมสันกรีนวูดก็รอดูในอนาคตถ้าฟอร์มดีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเนื้อหอมไม่พอนะมีลุ้นบัลลงดอร์ด้วยนะครับ อันนี้จากใจจากปากของโรเบโต เดแซบี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของโมซาร่ากันต่อหน่อยมีข่าวบอกว่าโมซาร่าเนี่ย เคลียร์ใจแล้วนะครับกับทางอาร์เน สล็อตหลังจากเปิดอกคุยกันนะฮะ และมีข่าวว่าโมซาร่าเนี่ยจะคืนทัพลิเวอร์พูลรับมือกับไบรตันในวันนี้ด้วยนะครับ โมฮัมเหม็ดซาร่าครับกลับมามีชื่ออยู่ในทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งครับในเกมพบไบรตันในวันนี้หลังได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจกับพี่โหน่งอาร์เน สล็อตเป็นที่เรียบร้อย การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจากโมซาร่าได้มีการพูดคุยกับกุนซือชาวดัตช์เมื่อวันศุกร์เมื่อวานเกี่ยวกับอนาคตของเขาแล้วก็สโมสรเกมวันเสาร์นี้ครับจะเป็นโอกาสสุดท้ายของโมซาร่าในการเล่นให้ลิเวอร์พูลก่อนที่จะไปลุยแอฟคอนเนาะก็ถือว่าปีนี้จะจบละก่อนที่เขาจะเดินทางไปร่วมศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นกับทีมชาติอียิปต์ ซูเปอร์สตาร์แนวรุกไม่ได้ลงเล่น4เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลครับโดยเกมพบลีดเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเขาเป็นตัวสำรองไม่ได้ลงสนามหลังเกมเขาให้สัมภาษณ์รู้สึกว่าเหมือนถูกโยนขึ้นเขียงโดยสโมสรและก็ โดยสโมสรนะแล้วก็บอกว่าความสัมพันธ์กับสล็อตเนี่ยแทบไม่เหลือแล้ว ต่อมาสโมสรตัดสินใจถอดชื่อเข้าจากทีมที่เดินทางไปอิตาลีในเกมชนะอินเตอร์ 1-0 เมื่อวันอังคาร ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ซาร่าเนี่ยโพสต์ภาพตัวเองกำลังซ้อมเดี่ยวในยิมที่สนามซ้อมบนอินสตาแกรมนะครับ เมื่อถูกถามในวันศุกร์ว่าซาร่าลงเล่นเกมสุดท้ายกับลิเวอร์พูลไปแล้วหรือยังสล็อตก็บอกว่า ผมจะคุยกับโมในเช้าวันนี้ ผลลัพธ์ของการพูดคุยกันนั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สิ่งที่ผมต้องการคือการได้คุยกับเขาและครั้งต่อไปที่ผมพูดถึงโมเนี่ยควรเป็นการพูดคุยกับเขาไม่ใช่ที่นี่ ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ เราคุยกันหลายครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเกมกับซันเดอร์แลนด์มีการพูดคุยมากมายระหว่างตัวแทนของเขากับของสโมสร ระหว่างของเขากับของผมนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของอาร์เนสล็อตแล้วตอนนี้เหมือนว่าเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว สำหรับบังโมแล้วก็ทางด้านของสล็อตนะครับ ก็น่าจะคืนสู่ทีมในเกมวันนี้ที่เจอกับไบรตันเนาะก็รอติดตามแล้วกัน ว่าจะเป็นตัวจริงหรือจะเป็นตัวสำรอง ถ้าเคลียร์กันแล้วก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะสำหรับบังโม นะก็ไม่น่าจะเป็นตัวสำรองนะคิดว่านะอันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็รอติดตามแล้วกันเนาะถ้าเป็นตัวสำรองเดี๋ยวก็งอแงอีกนะมีทรงเดี๋ยวมีทรงนะฮะ มีการเปิดเผยว่าไดโยอูปาเมกาโน่ครับยื่นคำขาดนะครับขอ16ล้านยูโรต่อปีในสัญญาใหม่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถ้าไม่ให้ก็พร้อมที่จะตีจากนะครับ สื่อเยอรมันครับรายงานบอกว่าเอเย่นของไดโยอูปาเมกาโน่ยื่นคำขาดต่อบาเยิร์นมิวนิกนะฮะว่าขอค่าเหนื่อย16ล้านยูโรต่อปีเพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาใหม่ สปอร์ตบิลแล้วก็คิกเกอร์ครับต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าไดโยอูปาเมกาโน่ครับต้องการค่าเหนื่อยแบบรวมโบนัสอยู่ที่ประมาณ16ล้านยูโรต่อปีพร้อมกับเงื่อนไขบางประการที่จะเปิดทางให้เขาเนี่ยย้ายออกจากทีมได้ในอนาคต รายงานก็บอกว่านี่เป็นข้อเรียกร้องสุดท้ายจากอูปาเมกาโน่และไม่มีการเจรจาเพิ่มเติมทำให้บาเยิร์นเนี่ยต้องตัดสินใจว่าจะยอมจ่ายตามที่นักเตะเรียกร้องหรือเสี่ยงต่อการเสียเข้าไปแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาล ดาวเตะวัย 27 ปีอย่างอูปาเมกาโน่ครับจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และสโมสรอื่นสามารถเข้ามาเจรจากับอูปาเมกาโน่ได้ตั้งแต่มกราคมเพื่อเซ็นสัญญากับเขาล่วงหน้านะครับตามกฎบอสแมน เวลานี้ครับการต่อสัญญาใหม่ยังดูไม่แน่นอนหลังฝ่ายบริหารของบาเยิร์นครับต้องการดำเนินการภายในได้ ภายใต้งบจำกัดพูดนี้ด้วยกัน มักซ์เอเบิลครับผอ.กีฬาของบาเยิร์นเนาะ ก็ยังถูกทางด้านอุลิเฮเนสประธานกิตติมศักดิ์เนี่ยกดดันห้ามอ่อนข้อให้กับคำขาดที่นักเตะหรือตัวแทนของพวกเขายื่นมาเด็ดขาดนะครับ ช่วงที่ผ่านมาครับมีข่าวว่าเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชนะครับต่างพร้อมให้ค่าจ้างตามที่ อูปาเมกาโน่เนี่ยต้องการนะถ้าคุณมา คุณจะได้ในจำนวนเงินนั้น ที่คุณเสนอให้กับบาเยิร์นต้นสังกัดของคุณน่ะ เดี๋ยวมอบให้ครับโอ้โหจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องฟังอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งล่อหูล่อตาให้กับนักเตะอีกทีหนึ่งหากบาเยิร์นกับอูปาเมกาโน่ตกลงไม่ได้ก็อาจจะมีการ confirm ว่าพวกเขาจะแยกทางกันใน6สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งจะทำให้สโมสรนะครับมีเวลาพอสำหรับการตามหานักเตะมาทดแทนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะสำหรับสถานการณ์ ของทางไดโยอูปาเมกาโนนะครับกับทางไบเยิร์นมิวนิกว่าจะจบยังไงนะครับ โอ้16 ล้านยูโรต่อปีนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะ สำหรับค่าเหนื่อยในระดับนี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์กองหลังแบบไดโยอูปาเมกาโนครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องฮะ